ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ถนนพระราม2นะครับฝั่งขาเข้านะครับ ตอนนี้อยู่มหาชัยเมืองใหม่นะครับ ตรง ต่างระดับถนนเอกชัยนะครับตรงนี้ สะพานข้างหน้านะครับจะ ออกซ้ายนะครับไปถนนเอกชัย ไปบางบอน นะครับ บางขุนเทียนนู่นแหละครับ ตอนนี้อยู่ที่ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่นะครับมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ มาอัปเดตให้ดูกันนะครับบรรยากาศล่าสุดถนนพระราม2การก่อสร้างทางด่วนยกระดับนะครับ เป็นอย่างไงบ้างนะครับ กรุงเทพนะครับ ตรงไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ สมุทรสาครนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครนะครับมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นการก่อสร้างนะครับ ทางต่างระดับนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นทางลง ปลายทางระยะแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ทางมอเตอร์เวย์นะครับถนน พระราม2นะครับ นี่ตรงนี้นะครับผม บอกว่าขึ้นเสาได้เพียบเลยนะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับวันนี้ก็มา อัปเดตให้ดูนะครับบรรยากาศล่าสุด นี่ครับตรงนี้ สะพานข้ามทางรถไฟนะครับ ต้องขับเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าคันหลังมันจี้มานะครับ <laughs> พี่น้องหลายคนบอกว่าขับช้าๆหน่อยก็ได้นะครับมัน แล้วแต่จังหวะนะครับ นี่ครับโอ้โหตรงนี้ สุดยอดเลยนะครับ ใส่คานข้างบนแล้วนะครับนี่ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับสำหรับ การก่อสร้างนะครับตรงนี้ก็ขึ้นเสาขึ้นกำลัง ใส่โครงเหล็กนะครับ เป็นบรรยากาศฝั่งขาเข้านะครับถนนพระราม2จากมหาชัยเมืองใหม่นะครับไปบางขุนเทียน หรือว่าไปกรุงเทพนั่นแหละ ถนนก็วิ่งกันสบายนะครับช่วงนี้ก็ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เวลาก็บ่าย 2นะครับตอนนี้ ข้างหน้าก็จะชะลอตัวนิดนึงนะครับ ที่รถชะลอตัวที่ว่านั่นก็เพราะว่า อาจจะไปเจอทางเบี่ยงทางอะไรเข้านะครับข้างหน้าก็อยู่ในแนวก่อสร้าง หานั่งรถดูนะครับบรรยากาศการ ก่อสร้างนะครับ ทางด่วนพระราม2นะครับ ทางยกระดับถนนพระราม2จากต่างระดับบางขุนเทียนนะครับตรงถนนตัดกับถนนกาญจนาภิเษกนะครับ นี่โหตรงนี้นะ คึกคักน่าดูเลยนะครับ ก็เป็นระยะระยะนะครับที่เขาก่อสร้างกันนะครับก็มีหลายบริษัทนะครับที่รับเหมา ตรงนี้ก็เป็นแถว อยู่แถวศาลพันท้ายนะครับพันท้ายนรสิงห์นะ แต่ว่าจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ก็อยู่ในเขตของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ยังไม่ถึงแสมดำนะครับ ถ้าจะไปอีกสักหน่อยนะครับถึงจะถึงแสมดำ บางกะดีนะครับ แล้วก็บางขุนเทียน ก็ดูกันไปนะครับสบายๆนะครับวันนี้ บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ บ่ายโมงบ่ายสองนะครับตอนนี้ก็ พา นั่งรถเที่ยวนะครับ อัปเดตการก่อสร้าง ทางยกระดับพระราม2นะครับ เขาก็ทำตั้งแต่นู่นมานะครับ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่นะครับยาวไปจนถึง ท่าข้ามบางมดนะครับตอนนี้ก็กำลังทำกันอยู่ แล้วก็จาก ปลายทางดาวคะนองก็จะไป ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเชื่อมกับ สะพานพระราม 9คู่ขนานนะครับ หรือว่าทางด่วนพระราม 3ดาวคะนองนั่นนะที่เขาเรียกกันนะครับ ก็ยังอีกนานนะครับกว่าจะเสร็จก็คงจะอีก หลายปีอยู่นะครับ 2-3 ปีข้างหน้านี่ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ ก็เป็นโครงการ ปรับโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ของรัฐบาลไทยนะครับ เตรียมป้ายมาติดแล้วนะครับตรงนี้ น่าจะเป็นทั้งระดับดินหรือทั้งระดับนั่นหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ บางช่วงเขาก็ไม่ได้ขึ้นเสานะ หรือว่าจะมีทั้งระดับ มอเตอร์เวย์แบบ ระดับดินแล้วก็ ยกระดับนะครับต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ นี่ตรงนี้เขาไม่มีเสานะครับเป็นเรียบไปเลยนะครับ หรือว่ายังไม่ขึ้นเสานะครับตรงนี้นะครับนี่ น่าจะเป็นจุดขึ้นลงนะครับ ยังดูไม่ออกนะครับก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับยาวๆ ถนนพระราม 2นะครับโอ้ฝั่งขาออกก็มีรถ เริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็บ่ายสอง บ่าย สองพอดีนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ฝั่งขาเข้านะครับ ก็เป็นช่วงเวลาปกตินะครับวันนี้ก็วันธรรมดานี่แหละครับ ไม่ใช่วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรหรอก พามาอัปเดตดูนะครับถนนพระราม 2นะครับการจราจรเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งกันสะดวกทั้งสองฝั่งนะครับทั้งเข้าทั้ง ขาเข้าและขาออกนะครับ การก่อสร้างก็คืบหน้าไป เป็นบางช่วงนะครับแถว มหาชัยเมืองใหม่นะครับก็ ขึ้นเสาวางคานแล้วนะครับ ส่วนทางนี้ก็ยัง ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับนี่เท่าที่เห็นนี่แหละครับ ตอนนี้ก็มาถึงต่างระดับบางขุนเทียนแล้วนะครับ ก็ตัดกับถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นทางด่วน ไปพระประแดงไปบางนาครับ ตอนนี้ก็อยู่บนต่างระดับบางขุนเทียน มุ่งหน้าไปก็ดาวคะนองนะครับบางปะแก้ว ท่าข้ามบางมดนะครับตรงไป สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับพาดูบรรยากาศนะครับถนนพระราม2ขาเข้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง BaoRin ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ